บิ๊กดีล เมืองทองเสีย2แข้งสู่ทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกฤดูกาลหน้า น่าจะเป็นการยืนยันชัดเจนแล้วสำหรับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดที่จะต้องเสีย2แบ็คตัวเก่งออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยทั้งสองคนไม่มีชื่อกับทีมเมืองทองใน2เกมหลังสุดและเตรียมจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในฤดูกาลหน้าโดยรายแรกสุพรรณ
สำหรับ นี้
ปีนักกาตาโพกัปตันแกนหลักสำคัญทางฝั่งซ้ายปฏิเสธที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่โดยมีรายงานว่าเขากำลังจะย้ายไปล่าแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าอีกคนบุญทวีเทพวงศ์หมดสัญญากับเมืองทองและตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่โดยมี2ทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกเล็งที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทีมทั้งการท่าเรือ
กับ ปฏิ ส่วน ที่
FC และทรูแบงคอกยูไนเต็ด ธนบูรณ์รับเบนเดวิดมีปัญหาในการปรับตัวจึงส่งผลต่อโอกาสลงสนาม ธนบูรณ์เกษารัตน์ตอบสื่อถึงเรื่องโอกาสในการลงสนามของเบนเดวิดเผยน้องมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีม หลังจากที่ธนบูรณ์เกษารัตน์ได้รับเชิญไปให้ออกรายการ Beyond Ball Thai Live ทางช่อง YouTube Main Stand Thailand และได้ตอบหลากหลายคำถามโดยมีหนึ่งคำถามที่เป็นที่น่าสนใจซึ่งเกี่ยวกับเบนเดวิดดาวเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษของการท่าเรือ FC เนื่องด้วยตัวของเบนเดวิดไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามเท่าที่ควรกับสิงห์เจ้าท่าและเมื่อถูกถามถึงเรื่องดังกล่าวทางธนบูรณ์ก็ได้ออกมาตอบว่าในฐานะที่เราเป็นนักเตะและอยู่กับเบนมาแน่นอนทุกคนมองว่าน้องเก่งและมีฝีมือผมไม่ได้มาวิจารณ์น้องหรือจะมาพูดให้น้องดูไม่ดีแน่นอนผมยอมรับในฝีมือและความสามารถของเบนอันนี้ไม่มีใครปฏิเสธเลยซึ่งในตอนซ้อมเวลาเจอ1ต่อ1เราอาจจะมีการปัญหาเข้าหนักบางแต่เราไม่ได้จงใจที่จะเล่นคนเราจะเข้าที่บอลเราก็ซ้อมด้วยกันแบบปกติแต่หลักๆเลยปัญหาของน้องคือการปรับตัวการเข้าหาเพื่อนร่วมทีมการสื่อสารกับทั้งตัวนักเตะเองและของโค้ชเองยังไม่ได้แบบ 100% มากครับ ทั้งนี้สำหรับโปรแกรมในศึกรีโวไทยลีก 2022-2023 นัดที่ 28 ของสโมสรการท่าเรือ FC เตรียมออกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายน 2566 ณ สนามช้างอารีนา เวลา 17:30 น.